Cooling chicken.
เพลงเข้าประจำสัปดาห์นี้
รักเธอ มันคงได้รักเธอ หากอนาคตเธอจะเหี่ยว ส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน
อำนาจแห่งการปรับเปลี่ยนมิติชีวิต ใหม่ IDEO Mobi คอนโดติดรถไฟฟ้า เปิดตัวครั้งแรก 4 โครงการ 2-5 กุมภาพันธ์นี้ ที่สยามพารากอน
มาอยู่กันต่อแล้วนะครับในช่วงที่ 3 ของ Asian Hero นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เลยครับญี่ปุ่นเราก็ยังอยู่กับเจ็ดหนุ่ม BLOCK B เหมือนเดิมครับผม แต่ว่ารอบนี้เราจะมาเล่นเกมกันครับญี่ปุ่น
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกติกากันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่าทั้ง 7 หนุ่มเนี่ยจะซี้ปึกกับเพื่อนขนาดไหนจะจำเพื่อนตัวเองกันได้หรือเปล่านะคะโดยกติกาของเรานะคะ เราจะมีรูปภาพเป็นส่วนต่างๆของร่างกายเป็นแบบใบหน้า
เดี๋ยวเรา
ใบหน้า
ให้เพื่อนๆทางบ้านแล้วก็น้องได้ดูก่อนดีกว่า
ได้เลย
นี่เป็นอย่างนี้
팬들한테 먼저
นี่ก็จะเป็นแต่ละส่วนนั่นเองนะ ก็ให้เขาเนี่ยได้ทายกันเองว่าเป็นของใคร
มันจะมีส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 แล้วให้เขาทายว่าแต่ละส่วนเป็นของใคร
ครับ โอเค พร้อมแล้วเราจะส่งให้ทั้งคู่ดูเลยเนาะ
ได้เลย
ให้ดูทีละข้อหรือว่ายังไงครับนั่นดูทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวเขา เป็นแถวบนกับแถวล่าง
위에
ค่ะ
이거 난 아니 나야.
เพราะว่าอะไร
ไม่นี่ฉันไม่ใช่นั้นฉันนะ
1번 1번 6번이.
1번 6번.
이거 그냥 얘기하는 거예요.
เขาบอก
ตอบได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าคิดว่าพร้อมแล้วเราให้โอกาสแค่ครั้งเดียวต้องถูกหมด
준비됐으면은 한 번만 기회를 줘요.
เดี๋ยวเรามาทีละข้อดีกว่า
쉬운데?
쉬워요? เขาบอกว่าง่ายมาก
ง่ายมาก
เดี๋ยวมาดูข้อที่หนึ่งดีกว่า
자, 그럼 1번.
ทีละข้อทีละข้อ
제효. ข้อหนึ่งเจโฮ
เจโย
ถูก
ถูกต้องค่ะ
ใช่เป็นผมนั่นเองนะครับ
เป็น มีเช็คถูกไหมใช่ไหมคะ
เช็ค
ไม่ประเด็นคือผมตัวเองด้วย นี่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 
นี่
네네.
นี่โอเค มาที่ข้อที่สองดีกว่า
두 번째.
คิดว่าเป็นของใครครับ
하나, 둘.
유건인가?
เปิดหน้าผากเปิดหน้าผาก
태일이 형인 것 같은데?
아니 너인데?
ไม่มีใครเปิดหน้าผากนะเนี่ยอันเนี้ยอ่ะตอบเลยตอบเลยข้อที่สองใครครับของใคร
자, 두 번째.
박경.
박경?
네.
박경.
พัดยองคำตอบนี้ ไม่มา
เอาลูกไม่มาลูกไม่มา
เอ้ยมาไหมถูกต้องโอเค มาต่อดีกว่าข้อที่สาม
ข้อที่สาม
세 번째.
누구죠? 형 이거 알 것 같아요. 이거 누군지?
누구야 이거?
คืออันเนี้ยแบบว่าตาชัดเลยนะ
딱 봐도 민혁인데?
3번 뭐지?
딱 봐도 민혁이.
เหรอ
เขาบอกว่าเป็นของเขาใช่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไหม
เขาบอกเป็นของเขา
ใช่ไหมสรุปของใคร
ของเขาเองอ่ะไปดูเฉลยเลย ใช่หรือเปล่าตึ๊ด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 นี่ถูกต้องของบีบอมนั่นเอง
ของน้องทงทั้งสามข้อแล้ว
แต่ประเด็นพี่ว่าข้อสุดท้ายเนี่ยน่าสนุกน่าลุ้นเพราะว่าเห็นแต่ลิ้น แสดงว่าต้องสนิทกันจริงถึงจะเห็นลิ้น
ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้ไง เดี๋ยวรอให้เขาแลบลิ้น
อ่ะทุกคนแลบลิ้น
ทุกคนแลบลิ้น
이 포즈를 한번 더 해봐요. 누군지 한번 보자.
อ่า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใครลิ้น
ใครของใคร
อ่ะคิดว่าเป็นของใครกันเฉลยเลยดีกว่า ของใครครับของใคร
누구 거?
이거요?
아마도 이게 약간 원숭이 밑단을 닮은 거 봐서
하관이
원숭이다. คือเขาบอกว่ารูปร่างเหมือนลิงนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นพีโอ
อ๋อพีโอใช่หรือเปล่าไม่รู้ไปดูเฉลยกันตึ๊ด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 นี่แสดงว่าเขาไปบทสรุปได้เลยว่าเขาเนี่ยซี้กันจริง
정말 친한 것 같다고 생각돼요.
ๆใช่รู้
아니 말도 안 되는.
말도 안
ล้อเล่นหรือเปล่าแค่นี้
<laughs>
เพราะว่าจริงๆแล้วไม่สนิทเลย
일적인 관계라고 다 끝나면
แค่รู้จักอย่างเดียวธุรกิจธุรกิจ
ธุรกิจโอเค
คือเกมเราง่ายไปใช่ไหม
กลับไปเกาหลีเขาก็ไม่รู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
한국 가면 서로 모른 척 하죠.
แสดงว่าเขาเป็นคนเล่นเหมือนกันเนาะ
지금도
ตอนนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็ทำเป็นไม่รู้จัก
อ๋อทำเป็นไม่รู้จัก
อ๋อเธอไม่รู้จักนั่นเอง
เออไม่เป็นไรแต่ว่านี่แหละเราเล่นเกมจะได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็วันนี้นะไหนๆเขาตอบถูกเราก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับพี่ปุ่น
이제 선물을 좀
어, 선물을.
선물을.
เป็นสมุดโน้ตนะคะจาก Channel V Thailand นะเป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะให้ข้างหลัง
아, 감사합니다.
뒤에
아,
뒤에
뒤에.
ขอบคุณนะคะ
ให้หมดเลย
เอาหมดเลย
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 ไม่รู้อะไรแล้ว นี่ไงเดี๋ยววันนี้นะครับเขาจะมาจัดรายการคู่ของพวกเรา เดี๋ยวช่วงสุดท้ายจะยังอยู่ด้วย เป็นวีเจ3คนเลย
แล้วให้เขาปิดรายการแล้วเราก็ตกงานเลย
โอ้ยไม่ได้แล้วล่ะไม่ได้ไม่เป็นไรถือได้
เตล่าเตล่ากูรู้แล้วก็ลาพี่
ถามเขาดีกว่าว่ารู้จักภาษาไทย
태국말
สักคำประโยค
아는 단어 있으면 좀
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รักรักจุบจุบ
รักนะจุ๊บจุ๊บนี่
ผมรัก
นี่ มีอีกไหมรู้จักภาษาไทย โอเค
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนี่ในของกิน
ของกินของกินนะ
อ่ะแล้วอยากรู้คำไหนเพิ่มบ้างไหมครับ
그러면 더 알고 싶은 단어 있어요 혹시? 궁금하거나.
넌 내 거야.
아,
넌 나의 것이야.
เธอเป็นของฉัน
อ๋อ ญี่ปุ่นสอนเลยเร็วเธอเป็น
เธอ
เธอ
เป็น
เป็น
ของ
ของ
ฉัน
ฉันเธอเป็นเคยฉัน
น่ารักมากเลย
เธอเป็นเคยฉัน
หัวไวมากเรียนรู้เร็ว
เร็วเชื่อว่าอยู่เมืองไทยอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
태국에 한 일주일 있으면 좀 대화가 될 것 같은데.
พูดได้ นะโอเคนะครับต้องขอบคุณมาก ๆ เลยเอาสุดท้ายเลยก่อนจากกันให้เขาฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
헤어지기 전에 그 이제 팬들한테 하고 싶은 말.
말 안 하는 사람.
이야기해.
이야기.
โยนแล้ว
เดี๋ยวนะไม่เขาบอกไม่สนิทกันไง
조용히 하지 뭐.
아니 난 했어 말.
เขาบอกว่า
네, 태국 팬 여러분들, 저희 BLOCK B 새 앨범이 2월 2일 날 나옵니다. 네, 많이 기대해 주시고요. 저희들이 이제 태국에 와서 정말 많은 문화들을 체험하고 태국의 열기에 또 한번 감동하고 가는데요. 다시 한번 태국에 왔었을 때 여러분의 더 뜨거운 열기를 다시 한번 보여주셔서 저희들이 태국에 대한 열정을 가질 수 있게 많이 도와주시고 저희 앨범 많이 들어주시고 BLOCK B 많이 사랑해주세요. 감사합니다, 여러분들.
โอ้โหกล้ามือด้วยนะ
มีแบบเรื่อยๆเลย
แปลว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าครั้งนี้คือครั้งแรกที่มาประเทศไทยนะครับแล้วก็เดือนกุมภาวันที่ 2 ของเดือนกุมภาเนี่ยจะมีอัลบั้มใหม่ออกมานะคะแล้วก็โดยครั้งนี้ที่ได้เจอแฟนคลับนะคะคือเขาหวังว่าเขาได้ประทับใจกับความรักที่ได้รับจากแฟนคลับมากมายนะคะเราหวังว่าในอนาคตจะมีความรักยังอยู่เหลืออยู่นะคะจะได้ให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จะมาไล่ค่ะ
โอเคน่ารักมากๆเลยแต่อย่างนี้เดี๋ยวถามอีกเพิ่มอีกนิดนึงอยากรู้ว่า ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับ
어디 뭐 놀러 간 적 있는지 놀러 갔거나
태국길이요?
ที่มาประเทศไทยใช่ไหม 와서 어디 놀러 가셨는지.
ใช่ครับ
없어요. 호텔에만 있어요. 오늘 밤에 클럽에 갈게.
농담이고요.
ไม่ได้อยู่ที่โรงแรมตลอดเลยเพราะว่าตารางมันค่อนข้างติดนะคะ แต่ว่าคืนนี้ผมจะไปคลับล้อเล่นล้อเล่น
เอาล้อเล่น
ล้อเล่น
ว่าแต่ก็ไปจริงนะเนี่ย
เราไม่อยากไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยบ้างไหมคะ
어디 가고 싶은 데 있어요?
어디 가고 싶은데요? 있죠.
มีค่ะ
방콕 City You Can't Stop 흔들어봐.
Bangkok City I can't stop.
อ่ะอย่างนี้ถามถึงสเปคสาวไทยด้วยไหนๆมาเมืองไทยแล้ว สเปคเป็นยังไงกันบ้างครับ สาวไทยนี่ใช่ไหม
어떤지 어떤 괜찮은지.
태국 여자분들은 너무 아름다워.
สวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากเลยครับเขาไม่ได้มองไปทางญี่ปุ่นเลยนะ
เขามองไปทางพี่โบ๊ทใช่ไหม
널 쳐다보지는
เขาว่ายังไงบ้างครับเขาว่ายังไงบ้าง
그러니까 너 태국 여자 얘기하면서 얘 너는 쳐다보지도 않았다.
아, 태국 분이세요?
เป็นคนไทยเหรอคะ
เป็นคนไทยค่ะ
전화번호.
อย่างนี้ผ่านไหมครับผ่านไหมผ่านไหม
โทรศัพท์เฮ้ยขอโทรศัพท์
아니 그냥 방송 끝나고
ถ้าเสร็จรายงานแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกที
ญี่ปุ่นเอาแล้วเอาแล้ว
ดูแฟนคลับด้วยแฟนคลับด้วย ไม่พ้นประตูนะเอาจริง
พี่ว่าญี่ปุ่นไม่ได้ไปไหนนะ
못할 것 같은데.
เอาโอเคนะครับวันนี้นะ สนุกสนานมากๆจริงนะเมื่อกี้ตอนออกไปญี่ปุ่นน้องๆบอกว่าพี่เขาขี้เล่นมากเลยนะคือบอกว่าจริงด้วย แล้วสนุกจริง ๆ นะครับต้องขอบคุณมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณBLOCK B มากๆเลยนะครับ
재밌었다고
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่านี่เดี๋ยวก่อนจากไป ให้เขาเลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอเนี่ยมาเปิดในรายการเราดีไหม
ได้ครับ
ให้เขาเลือกตอนนี้
ครับเลือกตอนนี้เลยครับ
선택해주세요 뮤직비디오.
아, 우리가 원하는 거. 아니, 형 아까 전에 뭐 선택하고 있다면서. 아, 오케이. 저희가 요즘 재중이 형이랑 굉장히 친하거든요.
동방신기 재중이 형 아시죠?
동방신기
네, 재중 선배님 굉장히 친해요.
เขาบอกว่าพวกผมสนิทมากกับคุณเจจุงนะคะของจาก
재중이 형이 같은 안무실이에요, 저희랑.
JYJ
네, 저랑 같은 안무실이라서.
그 저희 형들인 동방신기 선배님들의 곡인
JYJ.
네. Hug.
Hug. Hug จาก JYJ ค่ะ
ได้เลยโอเคไม่ถามผมว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้เพราะว่าชอบใช่ไหม
타일랜드 여러분들이 더운 건 아시겠지만 저희들이 안음으로 해서 더 덥게 만들어버리고 싶거든요.
คือเพราะว่าประเทศไทยร้อนมากใช่ไหมคะเขาก็เลยอยากกอดแน่นให้ร้อนขึ้นอีกก็เลย
เป็นเหตุผลที่น่ารักมากนะ
แต่จริงๆแล้วเจอดงบันชิกิแค่ครั้งเดียว
친한 척하는 거라고.
แต่แกล้งทำเป็นรู้จัก
อ้าวไม่หรอกเดี๋ยวอยู่ที่เกาหลีก็ได้เจอกันบ่อย โอเคเมื่อกี้มีคนบอกว่า request อยากให้อวยพรวันเกิดให้แจจุงเพราะเมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันเกิด
그러니까 어제 생일이었으니까 또 생일 축하 겸 해서 겸사겸사 하는 것 같은데.
네, 맞아요. 맞아요, 맞습니다.
ใช่ค่ะเพราะเป็นวันเกิดของเขาด้วย
อ๋อครับ โอเคเนาะ
โอเค
สนุกสนานมากเลยก็เดี๋ยวเขาเลือกนะเพลงฮักไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลาไปกันเลยแล้วกันเนาะพร้อมกับเพลงฮักของ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอนนามาก ๆ ด้วยนะคะ ที่มาเป็นเกียรติมาให้แปลภาษาให้เราได้รู้จักกับ BLOCK B ได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ BLOCK B ด้วยนะครับ
ขอบคุณ BLOCK B ค่ะ
มิวสิกวิดีโอเลยครับ เพลงฮักจงวังชิงกีครับ
บ๊ายบาย
치명적 매력에 가면 왜 내게 넌 자꾸 퍼지는 내게로.